วันนี้จะมารีวิว Beyblade Beyblade ที่แพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อมานะครับ กล่องละพันเลยอะ ถ้าเป็น ตอนเด็กๆเนี่ยก็เคยเล่นแค่แบบ ราคาร้อยกว่าบาทอะของจีน ไม่คิดว่า ชีวิตเนี่ยจะได้ซื้อแบบ ในราคาที่หลักพัน ไม่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าไอ้ลูกข่าง เด็กเล่นแบบทั่วไปอะ มันจะราคาหลักพันแล้วอะ เพราะว่ามันแต่มันก็น่าสนใจนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ผมก็ดูพวก มังกรฟ้า แต่หลังๆก็เป็นภาค Beyblade Burst อ่ะ ก็เพิ่งจะมาเริ่มดูก็เลยแบบ ลองซื้อมันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่า หนึ่งพันกว่าบาท มันจะได้อะไรบ้าง หมด หมดแล้วครับ ทั้งกล่องไม่มีอะไรละ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน อ่าตัวนี้คือ Imperial Dragon ชื่อก็เท่นะครับ เห็นแล้วนึกถึง Imperial Diamond ด้านหลังครับ เคยดูรีวิวในที่อื่นแล้ว เห็นว่ามันเป็นมันมีระบบไฟฟ้า การทำงานมันจะ มันจะไม่เหมือนเบเบทั่วไปครับ ดูทันสมัยขึ้น มันก็คงแพงตรงนี้ครับ เขาก็เข้าใจคิดดีนะครับ อันนี้คือ layer สวย สวยมากครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามัน ทำอะไรได้มาก แล้วก็มี driver มีสวิตช์ด้วยครับ เออ อ่า มีเสียงมอเตอร์ทำงานด้วย สติ๊กเกอร์ คู่มือ ไม่รู้ว่า อันนี้มันให้มาทำอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวลองประกอบก่อน เสร็จเรียบร้อย ลูกละพัน มีแค่นี้ครับ ลูกละพัน เดี๋ยวมาแปะสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะครับ ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมาก แบบ สวยอะ สวยจนไม่น่าไปเล่นนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดูว่ามัน จะมีอะไรพิเศษนะ อ่า เปิดสวิตช์ก่อน อ่า มีไฟ standby นะครับ อ่าทำงานแล้ว โคตรสวยครับ ไฟสีเขียวโคตรสวย อืมระบบ เท่มากเลยครับ อ่าปิดระบบแล้ว เดี๋ยวจะให้ลองชนกับตัวอื่นนะครับ ให้สู้กับลูกนี้พอ ไม่กล้าเอา ลูกใหญ่มาชนด้วยกลัวสีตัวนี้จะถลอกครับเสียดายของ พร้อมยิง มาแล้ว ชนะไวไปครับ โดยรวมก็ รู้สึกชอบครับ ก็ไม่คิดว่าเบเบสมัยเนี้ย จะทำอะไรได้แบบแบบเนี้ย มีการเปลี่ยนการโจมตีเหมือนในการ์ตูนเลยครับ ก็ถูกใจครับพันบาท ก็ จบเท่านี้แล้วครับขอบคุณครับ